หอมผักขะแยง นี่หอมหอม ผู้ใดหนอแกงหน่อไม้ ชื่นใจนะคะหอมผักขะแยงนี้ อยากจะบอกว่า สำหรับคนที่ชอบผักขะแยง มันหอมหอมชื่นใจอีหลีเด้อจ้ะ คนงานขาดบอ ว่างว่าง มามาเราว่า เอาไผ่นั่นเมียตะเมียตะเข็ม อ๋อ โอ้โหวันนี้เหลืออีกหนึ่งไฮเหลืออีกหนึ่งไฮแมันบ่นี่ เหลือไฮเดียวโอ้ยว่าจะมาหารับจ้าง มาสายไปหน่อยเขาเลยไม่รับเรา <laughs> ใกล้สิแล้วแล้วอะ ข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวบ่ อ๋อ นี่ขอแค่รดน้ำนะคะ ไอ้ ไผ่พันธุ์นี้ กินได้ทั้งปี กิมซุง เช้าสดใสจ้ากับบรรยากาศบ้านสวน ว้าว <laughs> วิว ไปแล้วครับหลายเที่ยวแล้ววันนี้เจ้านี้
อยากอัน มาอันได้ยินเสียงรบกวน
พบกับนางเอกของช่องวันนี้คุณพี่ คุณพี่แล้วก็คุณเจ๊คนสวยนะคะขยันขยันปาดใส่เลยเหรอ มาถึงก็ใส่เลยเหรอคะ
ข้าวก่อนยังไม่ได้กินน้ำ
ค่ะอุ้ยค่ะ
โอ้เหนื่อย
เก่งเด้อสาวมุกดาหารนี่
แยกมาเฮีย เขาขึ้นนะเขากินข้าวอยู่นี่นี่กินข้าวสวนเจ้า ซื้อยังมาเขาเป็นซื้อยังมากับเดี๋ยวที่เขาที่เขาไปซื้อกับมะฮู
คือกันเลย
น้ำหน้าไม่น้อยเนี่ย
สี่กรัมใช่ไหมคะ
สี่สี่ค่ะ
สี่กรัมนะคะ นี่เห็นบอกคะความเก่งของสาวมุกดาหาร อำเภอคำชะอีมาเด้อจ้า
ยังไม่ได้ผัวเด้อใครสนใจ
มีแต่คนโสดนะคะนี่ก็โสดคนนี้ก็โสดโสดใช่ไหม
โสดค่ะ
โสดโสดจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะคะ
จริงๆปักตะไคร้ยังได้เลย
<laughs> ไปสนใจมาเด้อเปิดรับออเดอร์นะคะตอนนี้คนงานขาดแคลน
นึกว่าเปิดรับออเดอร์คอย
ไม่ใช่ <laughs> เปิดรับออเดอร์คนงานขาดแคลนนะคะ เอ่อไผก็ต้องการที่จะรีบเกี่ยวรีบเกี่ยวเพราะว่าข้าวมันสุกเต็มท้องนาแล้วพะนะมึงดูผุนเรืองเต็มท้องนาเลย มาได้จ้ามาซอยเกี่ยวข้าวกับบ้านสาวโสดนะจ้า แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาหลบเงา นางเอก หยัง หยังคะ ลืมหยัง ลืมหยัง
สี่สิบบาทอะมาแต่ตัวแต่ไม่มี
ยายเก๋มีเบอร์แล้วบ่ล่ะ โทรไป บ่โกงดอก เด้อค่อยอ่ะ เอาไปคุดจริงๆนะ
ค่อยว่าบ่แม่นกระปูหรือเปล่า
นั่นแหละ
กระปูบ่ ว้าว ว้ายอย่าประมาทได้ไม่มือไม่เหมือนกบ
นี่บอกแล้วนะว่า
ว่าเหี่ยวแตกกบเหี่ยวแตก
โอเค
เออแมนแมนแมนเออ
เป็นไงคะ โอเคค่ะ นี่จ้า ได้แค่แล้วนะเจ๊วันนี้
โอเค
ก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ